สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนสุวิมลจัดโปรเบาๆนะคะ 50 บาทตลอดสายเนาะทุกต้นก็ 50 บาทเหมือนกันค่ะ วันนี้จัดให้ 1 วันนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะคะเพื่อนๆฉลองตรุษจีนกันบอนสีราคาเบาๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะ บอนสีทั้งหมดเนี่ยที่บ้านสวนเอามาเนี่ยวันนี้ประมาณ 200 ต้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีต้นสำรองในตู้อีกนะคะ ตู้นี้ก็อีกประมาณ 300 ต้นเนาะนี่นะคะเพื่อนๆจะมีทั้งบอนเก่าบอนป้ายบอนด่างนะคะแม่ค้าก็คัดมาเนาะคัดมาแล้วก็นำมาแบ่งจัดจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทนะคะบอนสีชุดนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะค่าจัดส่งของเราเหมาๆนะคะอยู่ที่ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะลูกค้า ไม่จำกัดต้นนะคะซื้อกี่ต้นก็ค่าส่งแบบนี้ 50 บาทเนาะแล้วก็ของเรามีจัดเก็บปลายทางนะคะขออย่างเดียวนะคะลูกค้า อย่าเทแม่ค้าแล้วกันเนาะ ถ้าลูกค้าจะสั่งแบบ ปลายทางแม่ค้ารบกวนว่ารับโทรศัพท์ไปรษณีย์ด้วยเนาะเพราะช่วงหลังเนี่ยมีตีกลับมาหลายท่านเหมือนกันแล้วก็แม่ค้าก็ติดต่อไม่ได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะวันนี้นะต้นแรกนะคะตัวนี้นะจะเป็นไม้กอค่ะที่อยู่ในมือแม่ค้าเนี่ยตัวนี้เป็น เท้าจันทชนแผงเป็นใบยาวนะคะทรงใบเรียวเหมือนใบไผ่นะคะทรงใบเรียวๆแล้วก็กัดสีแล้วนะคะต้นนี้50 บาทนะคะแล้วก็ ตัวนี้เป็น องค์หญิงอนัญญาพระนาวันนะคะเดี๋ยวแม่ค้าหมุนให้ดูองค์หญิงอนัญญาพระนาวันต้นนี้นะคะป้ายแล้วนะคะซึ่งไม้ตัวนี้ปกติเนี่ยไม่ป้ายง่ายๆนะแต่วันนี้แม่ค้าเอาแบบป้ายมาเลยนะคะคัดแบบป้ายมาเลยแล้วก็จะมีตัว หนุมานเชิญธงนะคะน่าจะจัดปลายใบตวัดแล้วนะคะมีมาแบ่งน่าจะประมาณ3ต้นนะคะวันนี้นะคะสำหรับ หนุมานเชิญธงนะคะนี่ซูมให้เห็นเลยชัดๆเลยนะคะแล้วถัดมานะคะจะเป็นพญาครุฑนะคะขึ้นเม็ดขึ้นลวดลายบนใบแล้วนะคะสำหรับพญาครุฑเนาะอันนี้ก็50 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นต้นนี้นะคะสำหรับไม้ป้ายนะคะต้นนี้ก็คือตัวเจ้าคุณปัญจนึกนะคะไม้เก่าหายากเนาะราคา50 บาทนะคะไม้เก่าหายากต้นนี้เนาะ50 บาทนะแล้วก็มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวแม่ค้าไล่ไปทีละต้นนะคะอันนี้เป็นไม้หัวนะคะสำหรับตัวอินทรรังสรรค์นะคะไม้ตับป้อมรอบพระบรมมหาราชวังนะคะตัวนี้นะคะสวยแล้วเนาะแม่ค้าวางไม้นอกตู้แล้วก็เปิดตู้ไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะคะถัดมาจะเป็นไม้หัวอีกเช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะขุนไกลนะคะไม้เขียวป้ายเขียวไม้เก่าหายากต้นนี้นะคะขุนไกล เรามาดูไม้ด่างกันมั่งนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวพรเจ้าสัวด่างนะคะ ซึ่งเวลาจัดส่งนะคะเพื่อนๆ ไม้ที่ด่างขาวจัดๆอาจจะมีช้ำขอบใบบ้างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าไม้ด้านที่เป็นสีขาวส่วนใหญ่จะช้ำน้ำง่ายเขาด่างจัดเนาะอันนี้พรเจ้าสัว50 บาทอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีต้นนี้เป็นนพเก้านะคะ ป้ายสวยเชียวเนาะนพเก้านี่นะคะ50 บาทนะคะนพเก้าต้นนี้ มาดูต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว นกน้อยนำโชคนะคะ ซึ่งไซส์โอเคแล้วก็สีกัดสวยดีแล้วนะคะ ใบก็กำลังฟูเลยตัวนี้นะคะ ใบกำลังฟูเลยนะคะ นกน้อยนำโชค ถัดมาเป็นไม้สายโบราณนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เก็บไม้น่าสะสมนะคะสำหรับมหาพล ซึ่งถ้าเวลาเขาอยู่นอกตู้สีเขาจะจัดๆแบบนี้นะคะ ไม้เนี่ยเป็นใบยาวเสน่ห์ก็คือไม้ใบยาวเนี่ยสามารถจะมีใบและก็สีใบที่แตกต่างกันไปในกอเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุเวลาของไม้เนาะเพื่อนๆ ไม้ในหนึ่งกอเนี่ยก็จะมีสีต่างๆกันไปเห็นไหมคะ เริ่มจากเขียวป้ายชมพูอ่อนๆจนถึงประมาณนี้แล้วเนาะแล้วก็เวลาโตมากขึ้นกว่านี้ก็จะมีป้ายนะคะ อันเนี้ย ใบใหม่หลอดใหม่ที่กำลังม้วนอยู่เนี่ยกำลังสวยเลยนะ อันนี้มหาพลเนาะแล้วก็มีเทพธิดาค่ะ เทพธิดาเนี่ยจะเป็นไม้ที่เวลาโตขึ้นจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูทั้งใบนะคะ ชมพูใสๆกระดูกเขียวเนาะเทพธิดาเนี่ยเป็นไม้ที่ต้องใช้เวลาหน่อยถึงจะกัดสี แต่ถ้ากัดสีแล้วเพื่อนๆร้องว้าวได้เลย ตัวนี้เป็นไม้ที่สีค่อนข้างหวาน หวานถึงหวานมากเลยนะคะ สีชมพู ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นมนลับแลนะคะ มนลับแล ตัวนี้ก็การันตีความสวยด้วยยอดสั่งนะคะ ที่ไม่เคยตกเลยนะคะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เพราะว่าไม้เริ่มจะหมดเหลือสัก 4-5 กระถางแค่นั้นเองนะคะ มนลับแลเนาะ อ่ะถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้หัวเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะณภา ราตรีประดับดาวปกติตัวนี้เขาก็จะอาจจะออกเป็นใบกลมๆหน่อยเนาะแต่อันนี้น่าจะติดแผงนิดนึงเพราะว่ามันยุบแล้วมันเพิ่งงอกมานะคะ แต่สีมันจะเข้มนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่ะต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นมนลับแลนะคะ มนลับแล ตัวนี้ก็จะเหมือนติดป้ายหน่อยๆแล้วเนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนางวิชุดานะคะ ซึ่งตัวนี้จะติดป้ายเขียวเนาะอันนี้นางวิชุดานะคะ สีชมพูตัดกับสีเขียวนางวิชุดานะคะ ตับรามเกียรติ์เนาะตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นศิรานักปราชญ์นะคะ ตัวนี้ขึ้นลายด่างแล้วนะคะ ขึ้นแล้วเนาะราคาเบาๆเลย50 บาท ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอ่ะถัดมาต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับมหาเศรษฐีป้ายนะคะ กำลังป้ายสวยเลยนะเพื่อนๆแต่มหาเศรษฐีเนี่ยเขาเป็นไม้ก้านอ่อนนะคะแต่ว่าความสวยเขาคือการป้ายบนใบกับพื้นใบเขาเนี่ยมันตัดกันอย่างชัดเจนนะแล้วมหาเศรษฐีเนี่ยก็สามารถแผงไปเป็นอะไรมั่งอะมหาเทวีสมบัติสยามอะไรหลายตัวเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ป้ายสวยนะคะ ต้นต่อมานะคะตัวนี้เป็นสีกาญจนาภิเษก ให้ดูนะคะตัวนี้เป็นหน้าเข้มๆนะคะหน้าเขาจะออกดุๆหน่อยตัวนี้อยู่นอกตู้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเขาป้ายสวยแล้วป้ายผ่ากลางใบเลยสำหรับสีกาญจนาภิเษกซึ่งไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ก้านแข็งนะคะไม้ก้านแข็งแล้วก็ทรงใบเนี่ยดกอยู่เหมือนกันไม่ค่อยต้องค้ำเท่าไหร่นะคะสำหรับสีกาญจนาภิเษกไม้ชื่อมงคลด้วยตัวนี้นะคะ อ้าวถัดมานะคะตัวนี้เป็นฤาษีโคบุตรค่ะเพื่อนๆซึ่งหน้าเขาสวยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าสีสวยแล้วนะคะหูใบเขียววันนี้มีอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะไม้ชื่อเพราะไม้ชื่อน่าฟังนะคะมีมาแบ่งจำหน่าย2ต้นนะคะซึ่งไม้ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ไม่ค่อยมีแพร่พันธุ์เยอะแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้จะแตกต่างจากอัมพรนะคะตรงที่ก้านเขาจะเป็นสีเขียวใบเขาจะเป็นทรงใบไทยแล้วก็จุดตรงขอบนอกเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวอย่างเดียวตัดกับพื้นกับมาหยีสีแดงตรงกลางนะคะวันนี้มีแบ่งอีกแค่2ต้นนะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขา หมดรุ่นนะคะที่เหลือก็จะเป็นอัมพรเนาะแล้วก็มีประชาอันนี้มันจะเป็น2ต้นติดกันนะคะ1กระถางนะคะราคา50 บาท ประชา ถัดมาก็ตัวนี้เป็นฮองซูนะคะเพื่อนๆซึ่งฮองซูเนี่ยเขาจะเป็นไม้สีชมพูซึ่งเวลาเขากัดสีเนี่ยเพื่อนๆลองเห็นเคยเห็นฮกหลงเวลากัดสีเต็มที่ไหมคะเขากัดสีประมาณนั้นนะคะแต่ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจนะคะซึ่งมันจะตัดกับเส้นกระดูกสีเขียวเวลาที่เราไปทำฟอร์มกอเนี่ยไม้ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายและแตกกอเร็วเหมาะกับท่านที่ชอบฟอร์มกอสีแบบสดใสประมาณนี้นะคะฮองซูนะคะ แล้วมาดูต่อไปกันมั่งนะคะตัวนี้เป็นตัวเจ้าจักรพรรดิโบราณซึ่งแม่ค้าเองเนี่ยเพิ่งเห็นว่าเวลาเราผ่าหัวแก่ๆเนี่ยค่ะเขาได้ใบแบบสวยมากแล้วก็แม่ค้าเก็บทำฟอร์มกอฟอร์ม8ไว้ประมาณ 7-8 กระถางอันนี้สีประมาณนี้ยังไม่สุดนะคะแล้วก็ไม้ตัวนี้หูรัดแล้วก็ใบเขาชี้ตั้งดีจังเลยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยมีเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะคะจะมีหลายต้นเลยเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นนางสุชาดาเนาะนางยักษ์สุชาดานะคะ เป็นยักษ์ไหมนางสุชาดาตับรามเกียรติ์แล้วกันตัวนี้นะคะนางสุชาดามีทั้งนางสุชาดานางวิชุดานะคะวันนี้อันนี้ก็จะเป็นเด่นชัยค่ะจะคล้ายๆกันกับจบพระนครเนาะแต่ว่าใบจะป้อมกว่าแล้วก็สีจะออกชมพูหวานกว่านะคะตัวนี้ ชื่อมงคลมากเลยนะคะ เหมาะกับวันตรุษจีนมากนะคะ เด่นชัยเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนุมานเชิญธงนะคะ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านบอกว่าเชิญธง เชิญธงของที่สวนนะมีทั้งเชิญธงแล้วก็มีทั้งหงฟ้าใช่ค่ะ แต่แม่ค้าผ่ารวมกันแม่ค้าก็เลยแยกไม่ได้ ก็เลยขายในนามเชิญธงเพราะไม้พวกนี้มันจะแตกต่างกันตอนมันโตเต็มที่ค่ะเพื่อนๆ หงฟ้าเป็นไม้หายากนะคะ เห็นในงานประกวดมีลูกค้าท่านหนึ่งได้ไป ตัวนี้นะคะ ตัวบางใหญ่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวหน้าขาวเนาะหน้าก็จะดูขาวๆอย่างนี้แล้วก็จะกัดสีแบบนี้ค่ะ มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ดูสะอาดตาดูสบายตา แล้วก็ก้านจะเป็นออกสีน้ำตาลแดงเนาะแล้วก็มีเส้นสะพานนะคะสำหรับบางใหญ่ต้นนี้เนาะไม้เก่าไม้โบราณไม้โชว์เม็ดค่ะ พวกนี้สไตล์เดียวกันกับพวกสองฝั่งโขงนะคะ ไม้พวกนี้ แต่ว่าใบเขาจะป้อม อ้าวแล้วก็ถาดนี้เนาะถาดนี้มาดูที่ถาดนี้กันมั่ง ไม้ก็หลากหลายเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนางผีเสื้อสมุทรนะคะ2ใบ1หลอดหน้าชมพูหวานๆนะคะ ตัวนี้เนาะนางผีเสื้อสมุทรเนาะตัวนี้ก็จะเป็นไม้เหมาะกับการทำฟอร์มกอประกวด แต่ต้นเขาจะสูงนะคะ ซึ่งต้องการพื้นที่หรือท่านใดที่ปลูกนอกตู้ต้องการไม้ใหญ่แข็งแรง ทรงใหญ่ๆ แต่กอเก่งๆ แล้วก็สีค่อนข้างจะออกเด่นๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ เพราะสีเขาจะสว่างค่ะ ไม้พวกนี้ยิ่งกัดสียิ่งสว่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นถัดไปต่ออีกนะคะ ก็จะมีวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไกลทองนะคะ แม่ค้าคัดที่หน้าแจ่มๆมานะคะ ไกลทอง มีไกลทองนะคะ แล้วก็มีตัวอัมพรนี่นะคะอัมพรจะใบป้อมหน่อยนะคะ แล้วก็ก้านเขาจะเป็นเสี้ยนนะคะ จะมีเป็นเสี้ยนๆนะคะ จะไม่เป็นสีดำเหมือนตัวอ้อมกอดเนาะแล้วก็วันนี้มีตัวขุนขจรเดชนะคะ ไม้สไตล์สีม่วงๆเรืองแสงนะคะสำหรับขุนขจรเดชเนาะ เวลาที่เราส่องใต้ใบเขานะคะ อันนี้ก็มันอากาศมันนี้เนาะอาจจะยังเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเวลาสะท้อนกับแสงกับแดดเนี่ย ตัวนี้มันจะเหมือนกับแบบมีจุดเรืองแสงออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนางสุชาดาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้หน่อยนึงเนาะสุชาดานะคะ ไม้กัดสีสไตล์เดียวกับปลาบู่มีติดป้ายติดด่างแต่ใบและโครงสร้างจะใหญ่กว่านะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็จะเป็นเท้ากบิลพรมนะคะ เท้ากบิลพรมเนาะก็จะเป็นไม้ที่สีสไตล์พื้นเขียวป้ายแดงนะคะ เป็นแดง แดงปูนแห้งบางทีถึงบานเย็นนะคะ ตัวนี้คล้ายๆกันกับตัวปิ่นปทุม เรื่องการป้ายของสีเนาะเพียงแต่ปิ่นปทุมเป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบไทย เดี๋ยวมาดูต้นต่อมากันมั่งนะ ตัวนี้เป็นตัวขุนอาสาศึก ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะขุนอาสาศึกเนี่ยก็จะเป็นไม้เนี่ยที่เวลาโตเขาจะกัดสีประมาณเนี้ยเหมือนฮกหลงอะค่ะแต่ว่าตรงกลางเขาอะจะเป็นเส้นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะตลอดใบเลยแล้วก็มันดูมีเสน่ห์ จะเป็นสไตล์บางท่านเรียกทรงใบเหมือนฮกหลงเขียวแต่อันนี้เขามีชื่อนะเขาชื่อขุนอาสาศึกสีเขาจะเป็นสีเขียวพื้นใบเหมือนกำมะหยี่นะคะเส้นกระดูกใบเขาจะเป็นสีชมพูบานเย็นเนาะแล้วก็ไม้ตัวนี้เป็นไม้โบราณใบเก่าหายากพอสมควรเลยนะคะตัวนี้เนาะ ถัดมาจะเป็นตัวขุนศรีโคชคงนะคะเพื่อนๆตัวนี้แม่ค้าเลือกต้นที่แบบฟอร์มสวยๆนะคะแล้วก็กัดสีแล้วนะคะขุนศรีโคชคงเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นไม้ใบยาวเนาะใบเขาจะค่อนข้างจะกัดสีช้าหน่อยแล้วก็ อายุเยอะใบก็ยิ่งยาวสีก็ยิ่งแจ่มนะคะตัวนี้เนาะขุนศรีโคชคง นี่นะคะแล้วก็ต้นถัดมานะคะจะเป็นตัว กันหาชาลีนะคะเพื่อนๆกันหาชาลี ตัวนี้หน้ากำลังสวยเลยนะคะกันหาชาลีมีกันหาชาลีแล้วก็มีไม้ด่างนะคะตัวนี้หน้าแจ่มๆเลยนะคะเทพสายลุ้งกาบสวยๆนะคะเพื่อนๆวันนี้เทพสายลุ้งมีแบ่ง2ต้นคัดแบบฟอร์มแจ่มๆมาเลยนะคะตัวนี้ก็สวยแล้วดู นะคะอันนี้ให้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับวันตรุษจีนเนาะ ให้เป็นของขวัญตรุษจีนไปเลยไม้ด่างหายากๆทำยากๆอย่างนี้นะคะ50เท่านั้นเนาะแล้วก็ ต้นนี้ก็เป็นขุนศรีโคชคงอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้กำลังเริ่มกัดสีแล้วนะคะลวดลายบนใบเริ่มแจ่มละ นี่นะคะขุนศรีโคชคงวันนี้ก็มาไลฟ์ยามเย็นเนาะแข่งกันกับดวงอาทิตย์เลยแม่ค้าเนี่ยพูดช้าก็ไม่ได้เดี๋ยวดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจะมองไม่เห็นกันซะก่อนเนาะ ถัดมาตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นเด่นชัยเด่นชัยนี่นะคะ สีสวยๆแล้วก็ตัวนี้เป็นจบพระนครนะคะ ใบเขาจะเรียวยาวกว่าสีอาจจะเป็นสีอ่อนกว่าหน่อยนะคะจะเป็นสีชมพูอมเทาแต่ถ้าเป็นเด่นชัยเม็ดขาวเขาจะแจ่มกว่านิดนึงเนาะแล้วก็มีหมอสีน้อยหนึ่งต้นค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นถัดมานะคะเป็นสีนครินทร์ไม้เก่า ไม้เก่านะคะไม้เม็ดค่ะพวกนี้เป็นไม้ดุๆนะคะกระดูกนูนๆเป็นไม้สไตล์แบบคนชอบสีเข้มๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใครเก็บสะสมไม้ตับถนนอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะทักมาถามมาแบ่งปันกันไม้เก่าๆเนาะ มาดูต้นต่อไปกันบ้างนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวขุนขจรเดชเหมือนกันซึ่งหน้าเขาจะสวยนะเนี่ยค่ะให้ดูหน้าไม้พวกนี้อ่ะยิ่งอายุเยอะยิ่งเข้าฤดูของเขาอ่ะยิ่งใกล้ฤดูฝนอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะยิ่งแจ่มสีจะยิ่งจัดนะคะอันนี้ก็เป็นขุนขจรเดชนะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆคล้ายนางพลิ้วแต่ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นตัววิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งสีแดงเขาจะออกแดงช้ำๆนะ แต่ปลายใบจะบิด เวลาไม้ต้นนี้อายุเยอะขึ้นปลายใบจะมี2แฉก อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเขาเนาะ วันนี้แม่ค้ามีมาแบ่งน่าจะเป็น2ต้นนะคะสำหรับวิษณุกรรมประสิทธิ์ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวสีกาญจนาภิเษกนะคะ แต่สีเขาจะแบบแปลกตาดีอะค่ะ มันจะออกเหมือนเหลือบทองๆอะไรประมาณเนี้ย สีกาญจนาภิเษกแล้วก็ไม้เก่านะคะ กุมภการรับหอกนะคะ ตัวนี้ โตขึ้นเหมือนเขี้ยวจระเข้เหมือนรูปเม็ดเขาอะนะคะ แล้วก็สีมันจะป้ายๆหน่อยนะคะ ไม้พวกนี้มันเป็นไม้ใบยาวค่ะเพื่อนๆต้องเลี้ยงให้อายุเยอะๆจริงๆอะถึงจะเห็นความแบบความแตกต่างความสวยของเขาอะไรประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตรีเมฆนะคะ คู่กันกับเทพธิดานะคะ ตัวนี้50เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเท้ากบิลพรหมนะคะอีก2ต้น นี่นะคะ เท้ากบิลพรหมนะคะ ตัวนี้ แม่ค้าคัดมานี่คือป้ายทุกต้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจูกัดเหลียงเนาะ อีก1ต้นก้านเขียวๆแล้วก็สีแดงๆแล้วก็มีเม็ดลึกเม็ดจมนะคะ ตัวนี้ มาดูที่ถาดนี้กันมั่งนะคะ ยังเหลืออีก ตกเกือบ10ถาดนะคะเพื่อนๆดูซิว่าแม่ค้าจะไปทันมืดไหม อ้าวอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรค่ะเพื่อนๆหน้าแดงสวยๆติดด่างบ้างเล็กน้อยนะคะนี่นะคะ50เนาะแล้วก็สยามนนทเขตนะคะอันเนี้ยเล็กๆดูสีเขียวเนาะแต่เวลาโตขึ้นสวยมากเคยเอาต้นแม่พันธุ์ให้ดูแล้วเนาะสยามนนทเขตเนี่ยเป็นไม้ที่โตขึ้นกัดสีชมพูขาวนะคะแล้วก็จะกัดทั้งใบจนไม่เหลือสีเขียวเลยนะคะอันเนี้ยสยามนนทเขตอันนี้เอาของหายากมาเลยนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหลมทองค่ะ ซึ่งคัดที่มันกัดสีมาแล้วนะนี่แหลมทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมณีมรกตแม่ค้าก็คัดที่หน้าแบบแจ่มๆกัดสีชัดๆมานะคะตัวนี้โตขึ้นด่างได้ป้ายได้ค่ะมีทั้งชมพูมีทั้งขาวและมีทั้งเหลืองเลยตัวนี้นะคะสวย ใบกลมก้านค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็เจ้าสาวค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่มีหัวแล้วเนาะเจ้าสาวนะคะอันนี้งอกมาใหม่แล้วก็หลอดใหม่เนี่ยค่ะสวยมากเลยเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีกาญจนาภิเษกนะคะแม่ค้าคัดหน้าแจ่มๆมาเลยนะคะสีกาญจนาภิเษกมีตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรอีกหนึ่งต้นนะคะต้นที่สองนี่น่าจะดุกว่าต้นแรกหน่อยนะคะน่าจะเข้มกว่านิดนึงนะคะแล้วก็ติดด่างเขียวนะคะ มีตัวอันนี้เป็นชัยชนนะคะมีชัยชนป้ายแล้วนะคะป้ายแล้วเนาะมีอยู่ประมาณ2ต้น3ต้นเนี่ยแหละค่ะ50 บาทแต่อันนี้มันเป็นเจน1นะเพื่อนๆเจน1ก็คือยังไงจะเลี้ยงง่ายหน่อยจะเลี้ยงง่ายกว่าเจน2ก็ป้ายเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่จะป้ายเยอะขึ้นตามอายุไม้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเขาแข็งแรงอ่ะเพื่อนๆดูสิเนี่ยค่ะปักมากเลยแล้วพอเขาหมดหนาวเนี่ยป้ายแดงเขาจะขึ้นเยอะๆตัวชัยชนนะแล้วก็อันนี้เป็นกกอย่างนี้คือไทยนิยมนะคะเนี่ย ไทยนิยม นี่ก็50นะคะแล้วก็มีสีปราดนะคะ50เหมือนกันกัดสีแล้วนะเพื่อนๆกัดสีแล้วนะมีสีปาดมีตัวอันนี้เป็นมนต์สวรรค์นะคะ50อีกเหมือนกันนะ มาดูที่ถาดนี้กันมั่งเนาะแม่ค้าขอหมุนแป๊บนึง ถาดนี้ก็มีไม้หลากหลายเหมือนกันค่ะไม้หลากหลายไม้หลากหลายสไตล์เลย ต้นที่หนึ่งนะคะตัวนี้แม่ค้าขอหยิบมาให้ดูมันเป็น นพเก้าแผงเพื่อนๆ แม่ค้าว่าสวยแปลกตาดีแล้วก็ลวดลายแปลกดีนะคะนพเก้านะคะมีนพเก้าอันนี้เป็นตีชดานะคะตีชดาโตขึ้นก็จะกัดสีทองนะคะสีทอง ตีชดานะคะแล้วก็ปักษาพนาวันนะคะปักษาพนาวันศิลาเพชรหน้าน้ำตาลแดงนะคะอันนี้หน้าน้ำตาลแดง ชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีป นะคะเจ้าพระยาอภัยภูเบศรดูฟอร์ม นี่นะคะเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ดูใบเริ่มบิดแล้วนะคะสวยมากตัวนี้ค่ะ มีทศกัณฐ์นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้ไซส์50 บาทกำลังเริ่มกัดลายนะมี2ต้นนะคะทศกัณฐ์ไซส์50 บาทนะคะกำลังเริ่มกัดลายอย่างนี้ไหมคะส่งง่ายหน่อยรอบที่แล้วสูงมากลังเบียร์ต่อกันยังไม่มิดเลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวบางปะอินนะคะบางปะอิน นะคะแล้วก็มี แดงสยามค่ะแดงสยาม ต้นนี้ก็จะเป็นตัวชินบัญชรนะคะอันนี้เป็นหน้ากัดสีนะคะหน้าหวานกัดสีแล้วเนาะแล้วมีเท้าหิรันไม้หน่อนะคะต้นนี้เป็นไม้หน่ออันนี้ให้ดูต้นหน่อก่อนเนาะเขาจะกัดสีป้ายแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้คือใบใหม่ขอบที่เพื่อนๆเห็นนี่คือป้ายแต่เวลาส่งอะค่ะแม่ค้าอาจจะต้องมัดไปหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้เพิ่งจะติดตัวเพิ่งจะเริ่มติดตัวนะคะเท้าหิรันพนศูนย์ นี่นะคะ แล้วมาดูถาดนี้มั่ง อ่ะต้นนี้นะคะมีต้นเดียวนะคะอันนี้เป็นไกรทองประเสริฐ ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ50 บาทนะคะนี่ กัดสีแล้วนะคะ มีไกรทองประเสริฐ มีตัวไก่อำพันแผงนะคะ ทรงใบเป็นรูปเหมือนเนี่ยใบเรียวๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ50 บาทนะคะ แล้วก็มีวันนี้มีนางรากสดมาแบ่ง3ต้นนะคะเพื่อนๆไซส์ประมาณเดียวกันทั้งหมด แล้วก็ป้ายแบบนี้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆมี3ต้น ป้ายสวยป้ายลึกนะคะเนี่ย มี3ต้นแล้วก็อันนี้เทพธิดาเนาะ มีเทพธิดาเนี่ยค่ะป้ายสวย กัดสีสวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เทพธิดา แล้วก็มีไม้กาบโบราณอยู่ต้นหนึ่งซึ่งตัวนี้มันเป็นไม้หนูแงะหน่อมาเนาะใบเนี้ยมันอาจจะทิ้งนะคะเพราะว่ามันสร้างใบใหม่ที่มันติดตัวดีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ใบสวยต้นใหญ่ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะมีด่างขาวๆเป็นเม็ดขาวๆบนใบทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ ถัดมาเนาะอันนี้ก็เป็นมณีมรกตนะคะอันนี้ก็เป็นมณีมรกตอันนี้ขึ้นป้ายขึ้นด่างแล้วนะคะ แบบนี้นี่นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบกัดสีว่าเลี้ยงง่ายบางคนก็ชอบแบบด่างนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเพชรมณฑลนะคะไม้หน่อเหมือนกัน แล้วก็วันนี้มีไก่พระเจ้าห้าพระองค์ นี่นะคะด่าง นะคะ มีแบ่ง1ต้นนะคะเพื่อนๆ50 บาทนะแล้วก็สวนหลวงไม้หน่อนะคะโอ้โห สวยมากตัวนี้ ใบแข็งมากสวนหลวงนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นนางผีเสื้อนะคะนี่สวนหลวงไม้หน่อนะคะเพื่อนๆโตขึ้นใบมันจะยาวมากเลย เคยลงต้นแม่มันไปต้นแม่ไปแล้วนะคะตัวนี้เนาะ ถัดมาดูตัวนี้กันบ้างอันนี้ก็เป็นไกรทองประเสริฐนะคะไม้เวลาไปถึงเพื่อนๆค้ำได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้แม่ค้าไม่ได้ค้ำเลยปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ไกรทองประเสริฐนะคะ พายจันนี่นะคะพายจัน ต้นนี้สูงมากๆเลยเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตจับหน่อยนะคะ แหลมทองนะคะ แหลมทองต้นใหญ่สวยแล้วนะคะทรงใบเหมือนรูปยิ้มเหมือนรูปปากผู้หญิงนะคะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ขุนอาสาศึกนะคะ ขุนอาสาศึกเนาะเดี๋ยว นี่ค่ะ ลายบนใบสวยแบบนี้ค่ะ ขุนอาสาศึกนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็กุมภกันรับหอกนะคะ นี่มีแบ่ง2ต้นในราคานี้นะคะ ต้นนี้นครเขื่อนขันนะคะจะคล้ายๆกับนางไหมแต่เขาจะกระดูกแดงข้างเดียวนะ นี่นะคะ มาดูต่อไป ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว เทพีบ้านไผ่ค่ะเทพีบ้านไผ่แล้วก็อันนี้ก็ไกลทองประเสริฐแยกหน่อนะคะแล้วก็ ตัวนี้เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะเหมือนกันเนาะ แล้วก็มี ต้นนี้จะเป็นตัว อะไรนะเดี๋ยวแม่ค้าขอดูก่อนสีบุรีรัมย์แยกหน่อค่ะเพื่อนๆตัวนี้แยกหน่อนะ มีสีบุรีรัมย์ มีสร้อยสังวานนะคะไม้หน้ามันๆนะคะแล้วก็กัดลายสวยๆนี่นะคะสร้อยสังวานเนาะอันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อนางรากสดนะคะสวยกัดลายแล้วก็ป้ายลึก มาดูต้นต่อไปกันบ้าง ถาดไหนก่อนดีถาดนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าต้นไหนมันซ้ำไหมคะขออนุญาตผ่านก่อนเนาะเพราะว่ามันน่าจะมืดแล้วจ้ะแม่ค้าน่าจะไม่ทันตัวนี้ก็นายทองเหม็นนะคะมีนายทองเหม็น มีบางใหญ่นะคะเนี่ยบางใหญ่เดี๋ยวแม่ค้าหมุนใหม่ นี่ มีบางใหญ่นะคะมีเมืองพลค่ะกัดลายแล้วนะคะเมืองพล แล้วก็มีนางพิกุลทองค่ะซึ่ง รูปใบสวยเก๋มากเป็นรูปใบหอกแบบนี้ค่ะเขาแผง แต่เนี่ยสวยแบบนี้เลยนะคะมีนางพิกุลทองนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แม่ค้าบอกว่าเป็นตัวเจ้าจักรพรรดิโบราณนะคะเนี่ยเพื่อนๆลองดูสีเขาสิสวยมากนะคะ แล้วก็มี พระรักนะคะพระรักนะคะตัวนี้นะ พระรัก แล้วก็ตัวนี้เป็นเมืองเชียงใหม่ค่ะเนี่ยใบกลมๆแบบนี้ค่ะเมืองเชียงใหม่ มีกำแพงแสนนะคะกำแพงแสนไม้สไตล์จุดนะคะป้ายๆนะคะแล้วก็บางต้นมีใบกลมได้เนาะมีสาวบางแคนะคะ นี่นะคะสาวบางแค อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำ นี่ก็เป็นตัวเจ้าจักรพรรดิเหมือนกันเนาะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เจ้าจักรพรรดิ อันนี้เป็นพิษณุโลกป้ายนะคะ พิษณุโลกป้ายนะคะกัดสีและ มีตัวพญานาคราชนะคะ พญานาคราชแล้วก็ เทพ อักษราด่างนะคะเทพอักษราด่างเดี๋ยวไหมคะให้ดูอะไรอีกเท้าจันทชนค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพระอิศวรนะคะ พระอิศวร มีอันนี้เป็นม้าแก้วแผงนะคะสีสวยๆนะคะออกม่วงๆนะคะ แล้วก็ทรัพย์เศรษฐีนะคะ มีอะไรอีกนะ มีนายดอกรักนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเพชรเจ็ดสี มีสุดปรารถนาแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะสำหรับมณีนินนะคะไม้สีดำเข้มๆหูใบด่างเนาะไม่ได้ขายนานแล้วนะคะตัวนี้มณีนินนะคะสำหรับวันนี้นะคะไม้มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแม่ค้าก็พยายามจะ จะทำให้มันเร็วที่สุดโอ้โหแต่กว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆมี2ฝั่งโขงอีก2ต้นนะคะมี2ฝั่งโขงด้วยนะคะแล้วก็มีตัวสุดปรารถนานะคะที่เป็นหน้าแบบประมาณนี้ค่ะด้วยนะคะเพื่อนๆยังไงนะคะเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนก็ทักกันเข้ามานะคะที่เบอร์โทร 096-4253136 นะคะหรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะคะแม่ค้าตั้งอัตโนมัติไว้เพิ่มได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ท่านใดที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจังหวัดพิจิตรนะคะก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันได้สำหรับคลิปนี้นะคะฉลองวันตรุษจีนเหมา50 บาททุกต้นทุกสายพันธุ์นะคะค่าส่งเหมา50 บาทอีกเช่นกันขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังเข้ามาเชียร์นะคะเข้ามาให้กำลังใจมาอุดหนุนแม่ค้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ